เริ่มเกี่ยวแล้วค่ะ ข้าวหอมมะลินิล แปลงนี้หนาหน่อย เลยน้องก็เลยออกรวงไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยเวอร์วังนะ แต่ แต่นานี้นี่ แปลงนี้นี่มัน ค่อนข้างห่างอันน่าละเอียดเหรอ อ๋อ สองแปลงเนี้ยมัน มันอยู่ห่างกันหน่อยเนาะ มันไม่ค่อยแออัดเหมือนแปลงเมื่อกี้ มันก็ดูรวงแบบ เนี่ย ได้อยู่เป็นสีแบบหม่นๆนะคะ อันนี้ก็คือผู้ผลิตและเกษตรกรนะคะ มีบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมแบบ พัดเย็นๆ อันนี้เพิ่งแปลงนั้นได้นิดเดียว เพราะว่ามาเกี่ยวตอน ตอน ตอนสายแล้วบ่ตา
มาเมื่อกี้
มาเมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้
มาไม่ถึงสามชั่วโมง
โอ้ เอาวัวมาเลี้ยงด้วยนะคะ อืม สวยงามอารามตา แล้วก็ตรงนี้ตอนนี้กำลังปลูกต้นยางอยู่ตรงขอบขอบคันนานี้นะคะ เป็นแนวนี้ อ่ะนี่ แนวนี้ก็จะเป็น ต้นยางสองข้างเลย ในอนาคตก็ จะได้ร่มเงาจากต้นยางนี่แหละด้วยนะ เดี๋ยวจะทำคาเฟ่
ไม่เหมือน
นะ
นู่นกายเจงเหินที่กรุง
อ๋อ อันนี้ตาก็กำลังกินข้าวอิ่มแล้วก็ทำความสะอาด หญ้าให้ต้นยางนะคะ นี่เห็นหรือยัง มันมีนะ มันแอบซ่อนตัวอยู่ <laughs> อันนี้ด้วยอันหนึ่ง แล้วก็อันนั้น อันนั้นใหญ่หน่อยก็เลยเห็นชัด แต่ฝั่งนี้ก็คือนี่ เอาหญ้าออกแล้วมีต้นยางเล็กๆ เดี๋ยวก็จะใหญ่ไปหน้านะคะ อันนี้เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ เกษตรกรผู้ผลิต วันนี้มาเริ่มเกี่ยวแล้วใช่ไหมคะ
จ้า
แล้วก็จะนวดเนาะ
จ้า
นวดแล้วก็
เดี๋ยวให้เสร็จก่อน
ตาก ต้องเกี่ยวก่อนใช้เวลาหลายวันอยู่เนาะ
หลายวันอยู่
น่าจะนู่นแหละสิ้นเดือนเดือนหน้าถึงค่อยได้กินใช่ไหมคะ
กลางเดือนหน้า
กลางเดือนหน้า
ประมาณกลางเดือนหน้า
อ๋อ ถึงค่อยได้จำหน่ายได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ต้องรอหน่อยแหละนะคะ ก็ pre-order มาได้เลย
กดบันทึกไว้แล้ว
ลมเย็นมากเลย แต่คืออากาศมันร้อนอะแต่มันมีลม
ตอนนี้จมเลย
แต่ตาลงเกี่ยวแล้วค่ะ ยายกับตาเกี่ยวแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่นี่นะคะ นี่ โอ้ สวยมากเลยนะคะ รวงสวย อืม เกี่ยวแล้วเด้อ นี่
เออนั้นเนาะ
อันนี้ตาบอกว่าจับมาแล้วมันรู้สึกถึงน้ำหนักนะคะ แสดงว่า มันค่อนข้างที่จะ เออ
มันเม็ด
เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ
เออเป็นเม็ดเป็น
อ่า มันก็ปนปนคละคละกันแหละเนาะ
แปลงนั้นมัน
แปลงนั้นมันหนาเกิน
มันหนาเกินเออ เพราะว่าเราเราเอาเอาหญ้าไปดำด้วย
นี่ตาบอกว่านี่ นี่ ของแท้ อย่างนี้เลย อันนี้คือเม็ดมันค่อนข้างที่จะ เต็มเม็ดเต็มหน่วย อ่า ติดแล้วหนึ่ง อันนี้ของยาย ยายรู้สึกหนักใช่ไหมคะ
ไป
มันหนักอยู่เนาะ
หนักอยู่
แล้วมันยังมีน้ำอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ต้องต้องรักจริงนะ ถึงจะทำได้ขนาดนี้นะ นี่แมวแมวแมว สาวกข้าวสีนะคะ รอได้เลย ดูเทคนิคการเกี่ยวซะก่อนนะคะ อันนี้ มีการตวัดด้วยนะคะ เคยเกี่ยวอยู่เนาะปีนั้นน่ะ สนุกมากเลยนะคะ แต่ว่า <laughs> เกี่ยวได้ไม่ถึงหนึ่งแปลงนะคะ ก็จะเป็นลมแล้ว
ตอนนู้นเกี่ยวทับทิมชุมแพนั่นน่ะ
ตอนนั้นทับทุมเฮ้ออันนี้หอยหอมนินปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วหอมนินเหมือนกันหอมมะลินิน นี่ ตาก็ได้มาอีกหนึ่งอันแล้วนะหนึ่งฟ่อน ร้อนมากเลยนะ จะบอกให้ทุกคน วันนี้แบบร้อนแบบไก่ย่างถูกเผาอ่ะ
ร้อนแต่ลมมันเย็น
แต่แต่มันลมเย็นแม่บอกว่าลมเนี่ยเห็นเห็นใบใบใบของต้นข้าวมันปลิวนะคะ ก็คือมีลม แต่ถ้าร้อนแบบไม่มีลมนี่คือ เป็นลมเลยนะคะ คนนะคะ คนเป็นลมแทนเลยนะคะ โอ้เห็นไหมคะ ต้องเอาเคียวมาเกี่ยวไว้ตรงไหล่ก่อน ตอนที่ทำเป็น ฟ่อนๆนะคะ ตอนมัดเนี่ย เราต้อง เอาเคียวมาเกี่ยวไว้ก่อน อันนี้เปาะก็เตรียมถลกขากางเกงแล้วก็จะลงไปนะคะ ลงไปแล้ว เออทำการสละเคียวให้กับลูกเขย เป็นผู้คุมนะคะอ่า
គ្នាឆ្វេងគ្នាស្ដាំ
ได้หมดนะคะ เคียวจะใช้ข้างไหนก็ได้
ได้เชง
เออ ก็อเปาะถนัดไดชเวงไง ยายตกใจว่าทำไมอเปาะเกี่ยวข้างซ้ายนะคะ ก็คือ
ได้อ่ะ
ก็คือเขาอะ ถนัดข้างซ้ายอยู่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเปาะเขาจะโชว์วิธีการ ทำกระนับใช่ไหม
อะไรนี่พวกเขาเลยเนาะ
เออ ดูดิยายบอกว่า แปลงนี้ไม่ค่อยมีข้าวปนเนาะ มันจะปน ปนกับข้าว ข้าวหอมมะลินี่แหละ หอมมะลิเหมือนกันอะ แต่เราก็ทำให้ดีที่สุดเนาะ เราก็พยายามเอา ขาวหอมมะลิออกจากหอมนิลแหละ
เข้ารวมเข้ารวม
เออ มันก็ปนกันบ้าง
เดี๋ยวให้เขา
อันนี้คือข้าวที่มันหอมมะลิใช่ไหมแม่
มาเอามาเลย
อันนี้ที่ไปเอาออกมาแต่มันสวยนะ หอมมะลิแต่ถ้า
นี่มันเล็กบอนี่
เออนะรวงเล็กเหรอเม็ดเล็กเนาะ
เม็ดเล็ก
แต่อันนี้คือ ยายก็
no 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 มันกิน
อะไรที่เป็นไหมนี่
นี่คอยดูคนนี้นะคะ เขาจะ
ทำเป็นหรือเปล่า
เอาไหนนี่ไปเลือกทางเลย
อ่า
เออมันถูก
ดูนะคะ นี่นี่นี่
อาจจะเล็กหน่อยหนึ่งเนาะแต่ลองก่อน
เล็กนิดนึง แต่ว่าสาธิต เอ้ย น่ารัก ได้อยู่นะคะเปาะ
ปวดใจเลย
ได้หนึ่งฟ่อน โอ้ในมือยายน่ะ ดูหนักมากเลยนะยาย
ไอ้รวงมันไปทางเดียวกัน
โอ้สวยมาก อ่ะ
เอาละ
เนี่ยดูกับพรีเซนเตอร์นะคะ อู้ละออนะละออแปลว่าสวยเด้อ อันนี้เราอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดภาษา ภาษาเขมรเด้อเขมรละออแปลว่าสวย
ละละ
ละออคลังเลยเนาะ ละออคลังละออจะนับแปลว่าสวย เนี่ยดูรวงหนัก เพราะว่ามัน โค้งงอลงไปมันหักลงไปอย่างนี้แปลว่ามันมีน้ำหนักเนาะ มันสีม่วงอยู่เด้อ เอาให้ดูนะ
ไอ้กรอบเพื่อให้รวงมันไปทางเดียวกันสวยหน่อย เห็นไหม
มันก็ไม่ได้ว่าม่วงเข้มแบบ จากข้างนอกนะคะ อธิบายไม่ถูกเนาะ มันไม่เหมือนไรเบอรี่ ไรเบอรี่นี่คือ
มันเป็น
ทั้งต้นเป็นสีม่วงเลยใช่ไหมคะ
ไรเบอรี่มันเป็นสีดำเลย
สีดำสีม่วงทั้งต้นเลยเนาะ
ใช่ต้นก็เป็นสีดำ
ใช่ แต่อันนี้มันไม่ใช่
ก็เม็ดเปลือกก็เป็นสีดำ
อืม ทุกส่วนมันอะเนาะ แต่อันนี้มันไม่ใช่นะ มันเป็นหอมมะลิอะไม่แตกต่างอะแต่ว่า เม็ดมันจะปนออกม่วงออกดำเฉยๆอะ แล้วเนื้อข้างในมันเดี๋ยวอ้อมแกะอยู่นะตอนนี้ทุกคน ผมจะเอาให้ดูเด้อ หน้าจอ หน้าจอแปลว่าอยู่ไหน อืม มัน มันมีความแข็งแล้ว มันไม่เหมือนแปลงที่เป็นแปลงพันธุ์ของเราที่อ้อมไปชิมตอนนั้นอะ อันนี้มันเป็นแบบ เนื้อแป้งมันเริ่มแน่นอะ มันความน้ำนมมัน ความน้ำนมมันน้อยลง เพราะตอนนั้นมันอ่อนไงคะ อันนี้คือมันมีความแข็งแล้ว แต่ว่าหุงไปมันไม่ได้แข็งเหมือน มะลิแดงนะ ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักมะลิแดงหรือเปล่า ค่อนข้างแข็งหน่อย แต่อันนี้คือ เวลาหุงอะข้าวหอมมะลิเป็นแบบไหน หอมมะลินิลก็จะมีความ ความเหมือนอะ เวลาเราหุงออกมามันจะนุ่ม แล้วมันก็จะมีความหอม มียาง มีหนึบ มี เหมือนกันเด้ อันนี้ก็คือ เมล็ดข้าวเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสีม่วงจ๋านะคะ มันเป็นสีแบบ อย่างนี้น่ะ ก้ำก้ำกึ่งกึ่งอ่ะไหนลองแกะให้ดูหน่อยค่ะแม่ว่า ว่ามัน มันจะม่วงไหมอ่ะ มันจะเป็นไหมอ่ะ แต่มันเป็นหอมมะลินิลนะคะ แต่สีมันไม่ได้ ไม่ได้ห่อ
มันจะไม่
เออท่านผู้ชม มันม่วงอยู่นะคะ แต่เปลือกมันเป็นแบบนั้นเอง แต่มันม่วง นี่นะคะ ไออันอีก ได้แต่สงสัยป่ะ
แต่มันเหมือนหอมมะลิเนาะ
เออเหมือนหอมมะลิเลยสีแบบหอมมะลิเลยอ่ะ
แต่มันไม่ขาวจั๊วะ
โอ้ ม่วงแหละ อืม มัน
ตอนปี
มันสะสมความม่วงอยู่ข้างในเนาะ อืม <laughs> ท้องร้อง แต่กินข้าวมาแล้วนะ
โอ้ยหนู
หล่น เอาใหม่ เอาใหม่ ให้ได้สองอัน โอ้ย ม่วง อีหลี อีหลอ ตอนแรกเปลือกมัน มันเหมือนหอมมะลิธรรมดา กำลังจะบอกว่ามันเป็นข้าวปนหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่นะคะ นี่มัน มันม่วงจริงๆ เดี๋ยวชิมให้ดู อืม
จบคลิปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามให้เรานะคะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ